Yusuf zawwajtuka wa ankahtuka makhtubatakal masunah al-anisah Atina binta Dawud alladhi wakkalani bimahrin mi'atun wa khamsatun wa ishruna bat.
قبلت نكاحها لنفسي بذلك.
بارك الله بارك الله لكما وجمع بينكما في خير.
ขอน้อมเรียนเชิญนะครับขอน้อมเรียนเชิญ ขบวนอันทรงเกียรติที่เดินทางมาจากวังใหญ่นะครับ ทราบว่าในในช่วงนี้นะครับ ขบวนอันทรงเกียรติที่เดินทาง มายังอาคารมัสยิดอันอาลาวีในครั้งนี้ ทราบว่าเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ในนามของคณะ ผู้นำประจำมัสยิดท่านอิหมัมมุบินอรุณบุญทรัพย์และคณะกรรมการมัสยิด ตลอดจน ผู้อาวุโสหลายๆท่านด้วยกันนะครับวันนี้ เมื่อทางขบวนเดินทางมาถึงแล้วเป็นที่เรียบแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้น้อมเรียนเชิญ นะครับ ขบวนที่เดินทางมาถึงได้ขึ้นสู่ยังอาคารชั้นสองของมัสยิดเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตทุกท่านเลยนะครับ เราจะใช้ อาคารชั้นสองซึ่งที่ประกอบไปด้วยวิธีการละหมาดต่างๆแล้ววันนี้เราก็จะได้ดำเนินการตามแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา ด้วยการ อากัดนิกะห์นะครับในบ้านของพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญผู้อาวุโสตลอดจนคณะกรรมการ อิสลามประจำมัสยิดของเรานะครับที่อยู่นะหลายท่านด้วยกันนะครับได้ ขึ้นมาบนอาคารชั้นสองนะครับเพื่อที่จะได้เป็นสักขีพยานในการดำเนินการของท่านผู้นำของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ครับตอนนี้ผมมองไปด้านด้าน หน้าของอาคารมัสยิด นะครับก็ทราบว่า กำลังเตรียมการต้อนรับกันอยู่ด้านหน้านะครับก็อยากจะส่งสัญญาณเสียงนี้ไปยัง ขบวนเจ้าบ่าว นะครับขบวนเจ้าบ่าว YUSUF นะครับวันนี้ทราบว่าชื่อ YUSUF อรุณพูนทรัพย์นะครับเนี่ยนามสกุลเดียวกับท่านอิหมัมเราเลย พร้อมแล้วก็เรียนเชิญท่านอิหมัมปูบีน อิหมัม ประจำมัสยิดอันอาลวีของเราได้ พูดคุยกับขบวนที่เดินทางมานิดนึงนะครับ เรียนเชิญท่านอิหมัมครับ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ขอความ ขอแสดงความเคารพ ท่านอิหม่ามมุฮัมมัดเสน่หาคณะกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่าน คอเตบ อาจารย์กามาลุดดีนมาลีพันธ์ บรรดา คณาจารย์ทุกท่านที่ร่วมมากับขบวน ของท่านเจ้าบ่าวในวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกร ในมหากรุณาธิคุณจากเอกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เราทั้งหลายมีโอกาสได้ อยู่ในมัจลิสที่มีเกียรติยิ่งที่เป็น มัจลิสที่จะได้มีการ ทำรงไว้ซึ่งสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือการดำรงไว้ซึ่งการนิกะห์ตามแบบฉบับแห่งอัลอิสลาม ก็ขออนุญาตได้น้อมต้อนรับทุกๆท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราจะได้เข้าสู่กระบวนการในการ นิกะห์วันนี้ขอเรียนเชิญ ผู้ดำเนินรายการนะครับผมคุณมูฮัมหมัดผ่องอำไพได้ดำเนินการได้เลยครับผม
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบท่านพี่น้อง ผู้มีเกียรติที่เดินทางมากับขบวนเจ้าบ่าวในครั้งนี้นะครับ ในการนิกะห์ในครั้งนี้เราได้รับเกียรติ จาก หลายส่วนของคณะกรรมการมัสยิดประจำมัสยิดอัลอาลาวีของเรา ซึ่งวันนี้เราได้รับมาก็คือผู้ที่จะได้ทำการ อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อเป็นตะบัรรุก ในการอักอนิกะห์ในครั้งนี้นะครับได้แก่คุณครูอับดุล นาคนาวานะครับจะได้ทำการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน แล้วก็อันดับต่อไปนะครับผมจะเรียนกับท่านพี่น้องไปก่อนในช่วงหนึ่งนะครับ ผู้ที่จะทำหน้าที่ในการ คุตบะห์นิกะห์นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก คณะกรรมการมัสยิดเช่นกันนะครับคือคุณครูมุตตอฟามัดดินคุณครูใหญ่โรงเรียนนูรุลฮิดายะห์ และผู้ที่จะดำเนินการอักอนิกะห์ ในครั้งนี้นะครับอย่างเป็นทางการก็คือท่านผู้นำของเรา คือท่านอิหม่ามมูบินอรุณบุญทรัพย์ ซึ่งท่านรับหน้าที่จาก คุณพ่อเจ้าสาวคือคุณดาวุฒนะครับได้ทำการอักอนิกะห์ให้กับบุตรสาวของท่านนะครับ นะครับท่านพี่น้องผู้มีเกียรตินะครับเพื่อบรรยากาศ ในครั้งนี้นะครับจะได้ใช้เวลาในส่วนนี้ ไม่มากนักนะครับก็คงจะได้เริ่ม ภาควิธีการกันเลยนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญ คุณครูอับดุล นาคนาวานะครับได้ทำหน้าที่ในการ อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อเป็นตะบัรรุกเป็นเกียรติ กับงานวะลีมะห์ในครั้งนี้นะครับก็น้อมเรียนเชิญเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. صدق الله العظيم.
ครับที่จบไปแล้วนั้นเป็นการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยคุณครูอับดุลนาคนาวานะครับก็ ความดีในส่วนนี้นะครับก็มอบ ให้กับพี่น้องเราทุกทุกท่านเลยนะครับที่จะได้รับ ความดีงามมันในการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ อันดับจากนี้ไปก็จะเป็นคุตบะห์นิกะห์นะครับ ในวันนี้ ท่านอาจารย์มุตตะฟามัดดินนะครับจะได้ดำเนินการ คุตบะห์ต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์มุตตะฟาครับ
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني.
صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم ขอความสันติสุขความรักความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่ ท่านอิหม่ามมุบีนอรุณบุญทรัพย์ อิหม่ามมุฮัมมัดเสน่หา บรรดาคณาจารย์ที่ร่วมในมัจลิสแห่งนี้ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับในวันนี้ก็เป็น วันที่ อัลลอฮ์ได้ตักเดรได้ฮิดายะห์ให้เรามาเจอกันในวันนี้นะครับแล้วเจอกันในสภาพที่อยู่ในมัจลิสของการนิกะห์ นะครับก็ถือเป็นมัจลิสที่มีเกียรติเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย นะครับในวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของผู้ชายคนหนึ่ง กับ ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นะครับซึ่งในวันนี้ เขาทั้งสองเนี่ย จะมาทำสัญญากัน จะมาผูกมัดกันด้วยกับ คำมั่นสัญญาที่เป็นแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และสิ่งที่ ตัวผมนะครับอยากจะ เรียนกับท่านพี่น้อง นะครับตลอดจนบรรดาคู่บ่าวสาวนะและในวันนี้บรรดา ท่านเจ้าสาวเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ผมหนึ่งหนึ่งท่าน นะที่เคยเรียนในสมัยฟัรดูอีน นะครับวันนี้ก็อยากจะบอกบทเรียนสุดท้ายนะครับบอกอายะสุดท้ายก่อนที่ นางจะไปใช้ชีวิตคู่ นะครับด้วยกับอายะกุรอานสั้นๆ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะอาชิรูฮุนนะบินมะรูฟ พวกท่านทั้งหลายจงอยู่ร่วมกับนางด้วยกับคุณธรรม และความดีต่างๆไอ้คำว่ามารูฟตัวนี้เนี่ย มันกินความได้กว้างมากแต่ที่ผมอยากจะยกเสนอให้กับ คู่บ่าวสาวและ ตลอดจนท่านพี่น้องเนี่ยก็คือเรื่องของ คำพูดก็ดี นะครับเพราะคำพูดเนี่ยเป็นสื่อหนึ่งที่จะเป็นสื่อที่จะทำให้มีการปฏิสัมพันธ์ มีการอยู่ร่วมกัน มันเป็นสื่อที่จะบอกถึงอารมณ์ภายในนะครับดังนั้นการใช้คำพูดที่ดี มันเป็นอันดับแรกที่เราจะต้อง ปฏิบัติกันนะครับไม่ใช่เฉพาะคู่บ่าวสาวนะครับในการที่เราจะปฏิสัมพันธ์กับบรรดาญาติพี่น้องหรือบรรดาเพื่อนฝูง นะครับ เมื่อพูดดี เราก็จะปฏิบัติดี นะครับนี่คือประการที่สอง ประการที่สามนะครับก็คือการเมื่อเอ่อเมื่อเราใช้ชีวิตคู่กันเนี่ย สิ่งที่จะต้อง ทำก็คือเรื่องของการอดทนต่อสิ่งที่ มันไม่ควร อดทนต่อสิ่งที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอาจจะพลั้งพลาด นะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับหลายๆท่านในที่นี้นะก็ได้ มีชีวิตคู่นะครับแน่นอนเราเนี่ยไม่ได้ดีทั้งหมด มันต้องมีมีผิดแล้วก็มีพลาด นะครับดังนั้นในการใช้ชีวิตคู่ผมอยาก นำเรียนกับท่านพี่น้องนะครับว่าอายะนี้เนี่ยผมมองว่า ก็น่าจะครอบคลุมที่สุดแล้ว นะครับ ด้วยกับอายะที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะอาชิรูฮุนนะบิลมะรูฟ นะครับสุดท้ายนี้ขอวิงวอนต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ให้ คู่บ่าวสาวนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับตลอดจนบรรดา ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อยู่ร่วมในมัจลิสแห่งนี้
ครับก็ที่จบไปนะครับเป็นการคุตบะห์ของท่าน อาจารย์มุตฟาหรือคุณครูมุตฟาอาจารย์ใหญ่จากสถาบันนูรุนฮิดายะห์บ้านม้าของเราครับ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับลำดับ ต่อจากนี้ไปเป็นลำดับที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับ ผู้เป็นเจ้าบ่าว แล้วก็เป็น ผู้เป็นคุณพ่อเจ้าสาวนะครับที่วันนี้คุณดาวูด
นั่งทายัดเลยกัน
เองนะครับจะได้เป็นสักขีพยานกันด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านอิหม่าม แล้วก็คณะที่มานะครับวันนี้เดี๋ยวสักครู่ท่านอิหม่ามคงจะได้แต่งตั้งพยาน ในการดำเนินการในการนิกะห์ในครั้งนี้อย่าง เรียกว่าชัดเจนนะชัดเจนนะครับครับท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพครับตอนนี้ เจ้าบ่าวคุณ YUSUF กับ คุณพ่อคุณดาวุฒ หวังเจริญ นะครับได้มอบหมายกันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อจากนี้ไปก็คงจะได้เข้าสู่ พิธีการอย่างเป็นทางการนะครับเรียนเชิญท่านผู้นำของเราเลยนะท่านอิหม่ามวีนรงค์บุญทรัพย์ครับ
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان คุณ YUSUF ผมจะทำการนิกะห์ท่าน กับ นางสาว ATINA นะ ATINA หวังเจริญบุตรของนายดาวูดตามคำสั่งใช้ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่คุณดาวูดใช้ชีวิต อยู่ร่วมกับ ATINA ขอให้เราได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันด้วยกับ คุณธรรมและก็ความดีงามซึ่งกันและกันตามที่ท่าน คุณอาจารย์มุสตอฟาได้ให้ข้อคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดคำพูดหรือการกระทำก็ตามถ้าหากว่าเราอยู่ในหลักการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งใช้เราว่าอาชีรูฮุนนบิลมะรูฟเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าชีวิตคู่ของเราก็จะดำเนินได้อย่างตลอดรอดฝั่งนะครับผมถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งประการใดที่ ขุ่นข้องหมองใจกันนะ คุณ YUSUF ก็จะต้อง หันหน้าเข้าหากันนะกับ ATINA แล้วก็ปรึกษาหารือพูดคุยปรับจูนในสิ่งที่มันอาจจะไม่ตรงกันเนื่องจากสภาวะ ความเป็นอยู่การเลี้ยงดูของเราที่อาจจะต่างกันต้องมาอยู่รวมกันก็จะต้องมีการปรับมีการจูนกันนะครับผม ถ้าหากว่าเราสองคน ไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้โดยลำพัง ขอให้คุณ YUSUF และก็ ATINA ได้ รำลึกเสมอว่าวันนี้ เรามีผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งของคุณ YUSUF แล้วก็ฝั่งของ คุณ ATINA มาเป็นสักขีพยานมาเป็นกำลังใจให้กับเราในการนิกะห์ ของเราทั้งสองในวันนี้ปรึกษาหารือผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา และถ้าหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันก็ไม่รู้เรื่องนะถ้าหากว่ามันจะต้องแยกจากกันก็จะต้องจากกันด้วยกับ มะรูฟคุณธรรมและก็ความดีงามซึ่งกันและกันนะเรา ไม่มีเรื่องที่จะสาดเสียเทเสียกัน สังคมปัจจุบันเขาจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขาแต่อิสลามห้ามในเรื่องของการที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีของกันและกันนั้นก็ฝากเอาไว้นะครับผม เพื่อให้การนิกะห์ในวันนี้ไม่ขาดตกบกพร่องผมขออนุญาตได้เตือนตัวผมเองนะครับผม ในเรื่องของ องค์ประกอบของการนิกะห์หรือรุกนนิกะห์เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าประการ ก็จะมีหนึ่งวลีซึ่งวันนี้นั่งอยู่ ทางด้าน ซ้ายของผมนะครับผมคุณดาวุฒหวังเจริญ ได้วะเคนให้ผมทำการนิกะห์ สองจะต้องมีเจ้าบ่าวนะวันนี้เจ้าบ่าวนั่งอยู่ข้างหน้าผมแล้ว ไม่ต้องตื่นเต้นนะเดี๋ยวคนนิกะห์ก็ตื่นเต้นด้วยนะทำสบายๆไม่มีปัญหา วันนี้เราเป็นเจ้าบ่าวนะหล่อที่สุดเลยนะเราเห็นแล้ว ประการที่สามจะต้องมีเจ้าสาว จำได้นะเจ้าสาวชื่ออะไรว่าที่ ATINA นะโอเคอัลฮัมดุลิลละห์แป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้วถ้าอย่างนี้แต่จำไม่ได้ยุ่งเหมือนกันนะประการที่สี่จะต้องมีพยาน อย่างน้อย ที่เป็นชายที่มีความอาเดนนะ สองคนขึ้นไปเพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ YUSUF กับอาตินาได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอิหม่ามมูฮัมมัด เสน่หาเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดนูรุลอิสลาม วังใหญ่แล้วก็เป็นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดด้วยคุณครูอามีนเสน่หากรรมการอิสลามประจำมัสยิดคุณครูชุกรีทองดีนะรวมไปถึงท่านกอเตบท่านอาจารย์โอมัรเสน่หา บุคคลเหล่านี้คือคนที่พร้อมจะให้ความ สำคัญกับการใช้ชีวิตคู่ของเราเพราะนั้น ในโอกาสที่วันนี้มัสยิดอันอาลวีได้ได้เป็นสถานที่ในการนิกาห์ ก็จะมีพยานคอสก็คือท่านอาจารย์สราวุธมัดดิน หรืออาจารย์มุสตอฟาแล้วก็คุณครูอับดุลลอฮ์นาคนาวาแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ขอเชิญพวกเรา เป็นพยานเป็นสักขีพยานในการนิกาห์แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือจะต้องมีอิยาบกบูล เดี๋ยวเราจะได้กล่าวกันเดี๋ยวอิหมัมบีบมืออย่างเงี้ยนะแล้วก็รับเลย ซ้อมก่อนไหมหรือไม่ต้องละนะ أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. YUSUF زوجتك وأنكحتك مخطوبتك المصونة الآنسة ATINA بنت داوود الذي وكلني بمهر مئة وخمسة وعشرون بات.
قبلت نكاحها لنفسي بذلك.
بارك الله بارك الله لكما وجمع بينكما في خير. ขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านอิหม่ามมุฮัมมัดเสน่หาครับ
اللهم صل على سيدنا محمد في الأول وآخر وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن سادة أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الحامدين حمد الشاكرين حمدا كافي مدله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اختم نكاحه بالصلاح والدوام ونعوذ بك من شر الطلاق والفراق ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسأل أن تجعل هذا الأكبر وميمونا فيقول كل واحد هذا الزوجين مسرورا وأن تقذف في قلوبهما المحبة ورزقهما حسن الألفة والصحبة. اللهم أعطهما خيرا من المال والذرية واجعلنا وإياهما من أعطال والهداية. اللهم ألف بينهما المحبة والوداع واهدهما على سبيل التقوى والرشاد واجمعهما حسن الاختلاف وارزقهما الصالح من البنين والبنات واصرف عنهما جميع البلاء والسيئات. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين أبي آدم أمنا حواء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم الخليل وسيدنا حاجر. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين نبينا محمد المصطفى وسيدنا عائشة الرضا. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي المرتضى وسيدنا فاطمة الزهراء. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سي... بين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. وألف بينهما كما ألفت بين الأنصار والمهاجرين وهون أحوالنا وإياهما إلى طريق المتقين. اللهم افتح لنا ولهما أبواب الخير وباب البركة وباب النعمة وباب الرزق وباب القوة وباب الصحة والسلامة وأبواب المحبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وصلاة على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم أنزل الرحمة والسلام والتوفيق والهداية والبركة والنعمة والمحبة والعافية والمغفرة علينا وعلى والدينا وعلى هذين الزوجين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا دعاءنا ونكاحهما إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله يا الله يا الله استجب دعاءنا يا مجيب السائلين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم.